ฟิล์ม รัฐภูมินะคะเกิดเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2527 ค่ะ ภาพจำของฟิล์มที่เรารู้จักนะคือภาพจำคือฟิล์มเป็น เด็กในสังกัดของคุณพจน์อานนท์แล้วฟิล์มก็ เล่นหนังตอนนั้นเล่นหนังอยู่ อะไรเงี้ย ปกติเราอะชอบคนสวยเราก็เลยชอบแล้วฟิล์มหน้าตาดีด้วยแต่ ชอบคนหล่อนั่นแหละ <laughs> แล้วทีนี้ ฟิล์มก็ เล่นละครเล่นหนังมาเรื่อยๆนะ เรื่องนี้ชอบสุดเลยอะปาจนตี สัมพันธ์ศิลป์สัมพันธ์หัวใจใครยังไม่ได้ดูไปหาดูกันได้นะคะ แล้ว ฟิล์มก็มีข่าวเช้ามาเรื่อยๆทั้ง เสี่ยอู๊ดทั้งแอนนี่เนาะ ใครไม่รู้ข่าวเนี่ยก็ไปหาอ่านกันได้เลยอะ และเมื่อปีที่แล้วฟิล์มก็ลงเล่นการเมืองนะ และก็สอบตกเป็นที่เรียบร้อย และตอนนี้วันนี้ ฟิล์มมีข่าว อีกแล้ว ไม่ใช่สิ ก่อนหน้านี้มีข่าวกับว่าจะแต่งงานอะไรเนี่ย แต่ฟิล์มก็ออกมาแก้ข่าวแล้วนะว่าไม่ใช่ความจริง และตอนนี้วันนี้ฟิล์มก็มีข่าว ซึ่งอันนี้เนี่ยเราเป็นแฟนคลับป่านนะ คือชอบเราชอบเลยไงไม่มีแบบยึกยักแบบ เจอข่าวเราไม่ชอบอะไรเงี้ย ทุกคนคิดเห็นว่าข่าวนี้เป็นอย่างไรคะ และแต่ความคิดเห็นมาได้หนึ่ง คือข่าวจริงและจะเลิกติดตามฟิล์มสอง ข่าวจริงแต่ไม่เลิกติดตามฟิล์มเพราะเป็นแฟนคลับไปแล้ว สาม คือไม่จริง และจะติดตามฟิล์มตลอดไป สี่คือไม่สนใจก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะคะ ก็สุดท้ายแล้วก็ อยากจะบอกฟิล์มว่า ก็เป็นแฟนคลับฟิล์มอะนะก็แบบ ถ้าจะให้กำลังใจต้นๆกันก็อย่างนี้ละกันถ้าผิดก็ยอมรับนะคะ คนเราอะมันผิดพลาดแต่ได้เนาะมนุษย์แหละก็แบบ เป็นนั้น ถ้าบอกเป็นกำลังใจให้ก็โตตายอีกก็นั่นค่ะ ก็โอเคนะ ขอให้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ